ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องดลด่านขุนทดพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็จะมีวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ เป็นเหรียญรูปเหมือนนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับรุ่นมังกรเฮงนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะปลุกเสกนะครับณเรือนรับรองหน้ากุฏิหลวงพ่อทองนะครับ วัดบ้านไร่นะครับวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีนะครับครบทุกเนื้อทุกรายการนะครับส่วนที่ผมนำมาแบ่งปันนำมาให้ชมก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟก็สร้างทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับก็ถือเป็นจำนวนที่น้อยมากนะครับถือว่าจำนวนไม่เยอะนะครับ กล่องก็จะเป็น ซีลกระดาษอย่างเงี้ยแต่ผมผมได้แกะมาแล้วนะครับ เป็นซีลกระดาษเพื่อจะลุ้นหมายเลขนะครับก็จะเขียน มังกรคู่นะครับนั่งเต็มองค์นะครับแล้วก็วงเล็บคำว่าเฮงนะครับรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับวัดบ้านไร่นะครับจังหวัดนครราชสีมาสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ จริงๆก็จะเป็นซีลกระดาษนะครับแกะ ลุ้นนะครับเป็นหมายเลขนะครับรุ่นรุ่นรุ่นหมายเลขนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงแล้วก็เป็นฟองน้ำนะครับเพื่อปิดนะครับก็จะเป็นซีลซีลเดิมๆแบบนี้นะครับ เหรียญก็จะ เป็นคล้ายๆนะครับทรงเหรียญอาร์มนะครับผมจะแกะให้ชมนะครับ เหรียญจะถูกซีลอากาศนะครับเพื่อให้ได้รับพระในความสวยงามที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทรงเหรียญอาร์มนะครับก็จะมีธรรมจักรอยู่ ข้างบนศีรษะหลวงพ่อนะครับเป็นรูปมังกรนะครับหางเกี่ยวกันนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อนั่งสมาธินะครับอยู่ในกลางนะครับขอบเหรียญก็จะเป็นคล้ายๆเกลียวเชือกนะครับ รอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับกระแสเหรียญก็จะ ดีมากนะครับก็จะดูง่ายนะครับ ขอบตัดนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น เขียนรุ่นมังกรเฮงนะครับแล้วก็จะมียันอักขระนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดนะครับเป็นโค้ดอุนะครับ แล้วก็ตอกรันหมายเลขนะครับเขียนหลวงพ่อทอง สุทธสีโลวัดบ้านไร่นะครับอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาพันห้าร้อย หกสิบสองนะครับ ผมจะลงกล้องให้ให้ชมนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะเนื้อนี้รายการนี้ก็ถือว่าสร้างน้อยนะครับเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ พระสร้างไม่เยอะนะครับ ก็เหรียญก็คมนะครับกระแสเหรียญสวยงามเหรียญดีนะครับเป็นเสี้ยนๆนะครับ แกะ ได้สวยงามนะครับดูที่ มังกรนะครับ พื้นเหรียญเป็นเสี้ยนๆนะครับ เป็นเส้น คมนะครับสวยงามนะครับ เป็นพระที่มีความคมชัดนะครับ เป็นหลวงพ่อทองนั่งสมาธินะครับมังกรสองตนนะครับ คุยหางคุยกันนะครับ ขอบตัดก็จะประมาณนี้นะครับ รอยมีดแล้วก็รอยทองแดงขาดนะครับ ข้างหลังก็จะเขียนมังกรเฮงนะครับ เป็นรุ่นที่ตัวหนังสือคมนะครับคมชัดนะครับเป็นเป็นแท่งนะครับเส้นสวยงามนะครับ แล้วก็ยันอักขระนะครับ ตอกโคดอุนะครับ เป็นโค้ดกำกับเนื้อนะครับแล้วก็จะรันหมายเลขนะครับหนึ่งร้อย หกสิบห้านะครับเหรียญนี้ ผมก็จะนำมาแบ่งปันนะครับเพียงเหรียญละสองร้อยบาทนะครับมีค่าจัดส่งครั้งละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เหรียญจะถูกเก็บอยู่ในซีลนะครับ เหรียญนะครับเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับ ท้ายนี้นะครับผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเดี๋ยวมีรุ่นใหม่ๆฝากติดตามช่อง YouTube ฝากติดตามเพจกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ